สบายดีทุกคน พบกับช่องปลาพาแซ่บคือเก่าเนาะ นี่มื้อนี้สิพามาเบิ่งทุกคนบรรยากาศโคตรดีเลย บรรยากาศที่แคมป์เซเนาะนั่งฟังเพลงสบายๆ นี่ก็คือชาวบ้านเพิ่นเนาะลงมาอาบน้ำเซ แล้วก็ เออนั่งเบิ่งชาวบ้านพากัน เอาข้าวมาแต่ไร่เนาะ เพราะว่าแถวนี้เพิ่นนิยมเฮ็ดไร่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนา เพราะว่ามันมีแต่ภูแต่ผาป่าดงเนาะ เพิ่นก็เลย ใช้เหือ เพื่อถือข้าวมาแต่ไร่ บรรยากาศก็โอ้แดด ถึงว่าสิแดดแต่ก็อยู่ร่มไม้นี่เย็นได้ทุกคนเย็นโหยๆอยู่ นี่เบิ่ง เด็กชนบทเขาเนาะพากันอาบน้ำ โดดจากง่าไม้สูงๆลงมาสู่หน้าน้ำ เบิ่งเด้อทุกคนซ้อมเบิ่งเด้อเขาสิโดดลงมาเด้อ พูน พูน เก่งเก่งเก่ง
เป็ดบ่ เป็นระโดดนะ
โคตรเก่งเลยเด็กน้อยซุมนี้พากันอาบน้ำแซวๆ
ป๊าดกระโพดกระโผ
โพูนมาอีกแล้ว น้ำอยู่นี่เลิกเด้อทุกคนประมาณสามสิบเมตรพู้นแหละ
ป๊าด ลงอาบน้ำตอนนี้
ความลึกของมัน
อาบน้ำเซละนอง
แต่เขาก็บ่ย้านเนาะ
เลิกได้คนลงโคตรเลิก
เพราะว่าเขาเคยอยู่กับน้ำกับในแหละ ต่อมาก็เป็นภาพธรรมชาติที่งาม ที่สวยสดงดงามทุกคนเบิ่งแหม เลียบตามแคมภู สายลมเย็นโหยโหยอยู่ มาเด้อมานั่งลิ้นนำกันนี่แถวแคมเซ เอาสาดมาปูนอนทุกคน โคตรดีเลย บรรยากาศนี่โอ้บ่อยากเว้าถึง ถึงอากาศสิร้อนส่ำใดเราก็นั่งอยู่ร่มไม้นี่เย็นคักเดะ นี่หลังจากขึ้นแต่น้ำมาแล้วก็พากันมาส่องเบิ่งรูปภาพเนาะ เพราะว่า ผัวข้อยเพิ่นถ่ายรูปให้เพิ่นไว้ พอใจหลายเนาะ ตอนนี้ก็กำลังสิขึ้นไปโดดอีกแล้วทุกคนเบิ่งเบิ่งเบิ่งปีนขึ้นไปอีกแล้ว ประมาณสิบเมตรผู้ใดเขาโดดลงมานี่ แต่ถึงกกไม้หาหน้าน้ำนี่ประมาณสิบเมตร เขาโดดลงดินน้ำ แต่สำหรับเขานี่ชิวๆเนาะ แต่สำหรับเรานี่โอ้ยหัวใจวายเลยแหละ ซั่วสิโดดลงมาแต่พู้นได้นี่ แต่นี่เขาอาบน้ำทุกมื้อทุกมื้อเนาะ เขาก็เลย มันชินแล้ว มันชินกับหน้าน้ำหรือว่าชินกัน ชินกับน้ำแล้ว โอ้ยสะออนบรรยากาศทุกคนเอ้ย เย็นห่วยๆอยู่